หากจะพูดถึงประเทศไทย
ประเทศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทุกที่ในแต่ละจังหวัดล้วนเต็มไปด้วยความเชื่อและเรื่องเล่า
บางเรื่องเล่า
ถูกเล่าต่อๆกันมาไม่มีใครรู้ถึงความจริงที่เกิดขึ้น เพราะตำนานหรือเรื่องเล่าก็ถูกถ่ายทอดต่อกันมาหลายต่อหลายทศวรรษ
บางเรื่องอาจจะเป็นสิ่งที่แปลกชวนสงสัย
บางเรื่องอาจเกิดขึ้นจริงหรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาเท่านั้น
รวมไปถึงตำนานสุดสยองเรื่องหนึ่งของประเทศไทย เกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรี ที่พูดถึงตำนานงูยักษ์ที่พิทักษ์ผืนป่า เรื่องเล่าตำนานของงูยักษ์นี้
เป็นเรื่องเล่าจากคุณลุงปรีชา เจ้าหน้าที่อาวุโส
ของสถานีรถไฟกาญจนบุรี
ผู้ที่เติบโตใช้ชีวิตในจังหวัดกาญจนบุรีมาตั้งแต่เด็ก
คุณลุงได้รับหน้าที่สันทนาการบนรถไฟขบวนกรุงเทพน้ำตกไทรโยค
ในโอกาสที่เป็นสิทธิพิเศษในวันหยุดที่มีผู้โดยสารเข้ามาท่องเที่ยวน้ำตกไทรโยคเท่านั้น
คุณลุงเล่าว่าตำนานนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2485
ณ เวลานั้นประเทศไทยตกอยู่ในสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีกองทัพญี่ปุ่นเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ด้วยสภาพภูมิประเทศไทยในสมัยนั้นที่เป็นป่าดงดิบหนาทึบ
ทำให้ทางกองทัพญี่ปุ่นเล็งเห็นถึงความปลอดภัยเพื่อการหลบลี้จากกองกำลังฝ่ายตรงข้าม
จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่กองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามาตั้งฐานทัพ เพื่อทำเป็นค่ายรวมพลของเหล่าทหารภาคพื้น ในการโจมตีทหารอเมริกันและพันธมิตรในเขตภาคพื้นเอเชีย ในขณะนั้นทหารญี่ปุ่นได้ใช้เชลยศึกที่จับมาได้
และแรงงานคนไทยในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว
เพื่อให้รถไฟวิ่งผ่านลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ได้อย่างสะดวก
ว่ากันว่าก่อนจะสร้างสะพานได้สำเร็จนั้นต้องสังเวยชีวิตเชลยศึกไปร่วมหลายหมื่นคน จนมีคำพูดเปรียบเปรยว่า
หนึ่งไม้หมอนรถไฟแทนหนึ่งชีวิตที่เสียไป การสร้างสะพานรถไฟรวมถึงการสร้างค่ายฐานที่มั่นในการทำสงครามในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้น
ทำให้พวกทหารญี่ปุ่นต้องเข้าไปในป่า รุกล้ำเข้าไปในเขตของสัตว์ป่าที่อยู่ลึกจนแทบไม่เคยมีชาวบ้านคนใดเคยเข้าไปสำรวจมาก่อน
ทหารญี่ปุ่นได้ดัดแปลงพื้นที่ที่ได้เข้าไปในป่าลึกให้กลายเป็นป้อมปราการพร้อมรบ
แต่ถึงทหารญี่ปุ่นจะเข้าไปปรับพื้นที่ไปบ้างแล้ว
แต่มันก็ยังคงถูกโอบล้อมด้วยผืนป่าอยู่ดี
พวกทหารญี่ปุ่นจึงแบ่งเวรยามคอยตรวจตราความเรียบร้อยโดยรอบอยู่เสมอตลอดทั้งวันทั้งคืน
เมื่อตกกลางคืนทหารญี่ปุ่นมีการจัดเวรยามออกลาดตระเวนรอบๆค่ายทหาร แบ่งเป็นกะกะละ 10-15 คน กระจายออกลาดตระเวน แต่บางคืนกองลาดตระเวนก็กลับมาไม่ครบ หายไปทีละ 3-5 คน
เหตุการณ์เป็นอยู่อย่างนี้ติดๆกันหลายวัน
ในการหายตัวไปในแต่ละครั้งทางทีมทหารในค่ายได้ออกค้นหา แต่ก็ไม่พบ เหล่าทหารญี่ปุ่นที่อยู่ในค่ายจึงคิดว่าเป็นข้าศึกแอบลอบเข้ามาโจมตี ทหารญี่ปุ่นจึงได้จัดเวรยามให้เข้มงวดขึ้นอีกเท่าตัว แต่เหตุการณ์การหายตัวไปของทหารลาดตระเวนก็ยังคงเกิดขึ้น แต่ทหารที่หายตัวไปมักจะหายในช่วงเวลากลางคืน จนผู้บัญชาการทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ดังกล่าว
และคาดว่าข้าศึกนั้นคงแฝงตัวอยู่ในป่าใกล้ๆกับค่าย
ผู้บัญชาการได้ให้ทหารหลายร้อยคนปูพรมค้นหาทั้งข้าศึกและทหารที่หายตัวไปอย่างละเอียด
การค้นหาดำเนินไปหลายวันแต่ไร้วี่แววของข้าศึกและทหารที่หายไป
แต่ผู้บัญชาการก็ยังคงให้ทีมตระเวนค้นหาอย่างต่อเนื่อง จนเข้าไปถึงป่าใกล้แนวเขา
พวกทหารเดินลัดเลาะไปกับแนวภูเขาจนในที่สุดก็ได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง บริเวณนั้นสวยงามด้วยธรรมชาติรอบๆ
เพียงเข้าไปแค่ปากถ้ำก็สัมผัสบรรยากาศที่หนาวเย็น ในโถงถ้ำมีต้นไม้น้อยใหญ่เติบโตสลับกับโขดหิน มีแสงเล็ดลอดสลับไปมากับช่องของแนวเขา เมื่อเดินลึกเข้าไปบรรยากาศค่อยๆมืดลงและได้เจอกับโพรงถ้ำอีกชั้นหนึ่ง ผู้บัญชาการสั่งให้ทหารหยุดรอโดยให้ทหารอีกกลุ่มเข้าไปสำรวจต่อ ทหารประมาณ5คนได้เข้าไปสำรวจตามคำสั่ง
ระหว่างที่ส่งทหารเข้าไปนั้น
ทหารและผู้บัญชาการที่เฝ้าดูอยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแล้วเงียบหายไป
ทำให้ผู้บัญชาการคิดว่าเจอที่หลบซ่อนของข้าศึกแล้ว
จึงได้ส่งทหารอีกกลุ่มเข้าไปสมทบทันที
ทหารกลุ่มที่สองเดินสำรวจผ่านโขดหินน้อยใหญ่เข้าไปลึกพอสมควรก็ยังไม่พบทหารกลุ่มแรก เจอเพียงปืนที่ตกอยู่หลายกระบอกเท่านั้น
เมื่อเดินเข้าไปลึกมากขึ้นพวกทหารได้หยุดเดินเพราะได้เจอกับบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ
บางสิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวพวกเขามาก พวกทหารรีบวิ่งหนีตายสลับกับยิงปืน เพื่อเอาชีวิตรอด ทหารกลุ่มที่สองรอดชีวิตไม่กี่คนได้กลับออกมาด้วยหน้าตาที่หวาดกลัว
เพราะตกใจในสิ่งที่เจอในถ้ำ พางอุทานว่าในนั้นมีสัตว์ประหลาด ผู้บัญชาการและเหล่าทหารที่รออยู่ข้างนอกต่างพากันแตกตื่น พยายามสอบถามพวกทหารที่รอดออกมาว่าเจอกับอะไร
ทหารที่รอดชีวิตได้บอกว่าได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่เป็นงูยักษ์
ขนาดของมันใหญ่โตมาก มันใหญ่กว่างูทั่วไปหลายเท่า
เขาไม่เคยเห็นงูที่มีขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย
ดวงตาของมันใหญ่เท่าไข่ไก่และน่ากลัวมาก ผู้บัญชาการได้สั่งการให้ถอยกลับไปที่ค่ายก่อนเพื่อหาวิธีจัดการกับเจ้างูยักษ์นี้ เรื่องเจองูยักษ์ในถ้ำได้แพร่ไปทั่วทั้งค่าย พวกคนงานชาวไทยต่างจับกลุ่มคุยกันว่า ในถ้ำแห่งนั้นคงเป็นที่อาศัยของพญางูยักษ์ที่คอยปกปักผืนป่าแห่งนี้เป็นแน่
ในวันถัดมาผู้บัญชาการได้สั่งการให้ทหารขนระเบิดจำนวนมากไปที่ถ้ำลึกลับ และต้องการให้ระเบิดถ้ำนี้ กองทหารหลายคนได้เริ่มวางระเบิดไปเรื่อยๆตั้งแต่ปากถ้ำ
และลึกเข้าไปจนถึงจุดที่เจองูยักษ์
พวกทหารปฏิบัติหน้าที่อย่างระมัดระวังและคอยเฝ้าดูว่าเจ้างูยักษ์จะโผล่มาหรือเปล่า จนทหารได้วางแนวระเบิดจำนวนมากได้สำเร็จ
ผู้บัญชาการสั่งทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปล่องูยักษ์ให้มันออกมา ทหารเข้าไปด้วยความหวาดกลัว
พวกทหารได้สำรวจเข้าไปเลยจุดที่เจองูยักษ์แต่ก็ยังไม่เจอกับมัน พวกทหารจึงตัดสินใจเดินลึกเข้าไปอีก
ทันใดนั้นพวกเขาได้เจอแววตาที่น่าสะพรึงกลัวกำลังจ้องมองผ่านความมืด
พวกทหารต่างพากันวิ่งออกมาจากถ้ำ
ผู้บัญชาการสั่งให้เริ่มกดชนวนระเบิดทันที
ระเบิดได้ไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ปากถ้ำจนถึงภายในถ้ำ
ทำให้เกิดฝุ่นควันระเบิดฟุ้งไปทั่ว
แล้วภาพที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เผยอยู่ตรงหน้า
เมื่อพบกับงูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์มีความยาวหลายสิบเมตร
ความกว้างของลำตัวประมาณ 1 เมตร
กำลังค่อยๆเลื้อยออกจากถ้ำด้วยร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากการถูกแรงระเบิด ผู้บัญชาการสั่งให้ทหารญี่ปุ่นกระหน่ำยิงงูยักษ์ต้นเหตุของการหายตัวไปของเหล่าทหารลาดตระเวนจำนวนมาก เสียงปืนดังลั่นสนั่นทั่วป่าเป็นเวลานาน
งูยักษ์ถูกทหารญี่ปุ่นกำราบได้สำเร็จ
ร่างของงูยักษ์นอนแน่นิ่งทำให้เห็นขนาดที่ใหญ่โตของมันได้อย่างชัดเจน ทหารได้เข้าไปตรวจสอบเจ้างูยักษ์เพื่อให้แน่ใจว่ามันได้ตายแล้ว ทหารญี่ปุ่นได้หั่นเนื้อของงูยักษ์ออกเป็นชิ้นๆ เพื่อเป็นการล้างแค้นให้กับเพื่อนๆทหารที่ถูกมันฆ่าชีวิตไปอย่างสาสม หลังจากนั้นผู้บัญชาการสั่งให้สำรวจในถ้ำโดยละเอียดอีกครั้ง เมื่อได้เข้าไปในถ้ำในบริเวณที่เจองูยักษ์ครั้งสุดท้าย
ที่ตรงนั้นเป็นเหมือนรังของมัน พวกทหารได้พบว่ามีโครงกระดูกเป็นจำนวนมาก ทั้งกระดูกคนและกระดูกสัตว์ใหญ่ เรื่องราวทั้งหมดจึงเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน
แต่ได้รับการยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ข้อมูลบางอย่างอาจผิดเพี้ยนไปบ้างตามกาลเวลา Kra-Tiiam คิดว่าเจ้างูยักษ์ตัวนี้คงเป็นงูยักษ์ที่มีอายุมาหลายร้อยปีแน่ๆเลยค่ะ
มันถึงได้ตัวใหญ่มาก
เพื่อนๆอยากให้เล่าตำนานของจังหวัดอะไร บอก Kra-Tiiam ได้นะคะ
Kra-Tiiam จะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไป
สำหรับวันนี้
Kra-Tiiam ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiam หมาต่างดาว
Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ